วันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษที่เป็นกรรมการด้วยนะครับ ขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณยาดาสัตลสาธิตครับ Marketing Director จาก Maybelline New York ครับ ตอนนี้สาวๆของเราก็ได้เตรียมตัวเรียบร้อยแล้วนะฮะ เชิญทีม B ทีมแรกเลยครับ
เมเบลีนคือสาวนิวยอร์ก มีความเท่ มีความมั่นใจ มีความน่าค้นหา เซ็กซี่ ยั่วยวน ล้ำลึกเหมือนแวมไพร์สาวอะ
จับเวลาครับ
เพลงค่ะ
mentor มีเวลา 20 นาทีนะครับ
โอเค มองกล้อง
อย่างเงี้ยมันต้องโดน มันต้องโดนไม่งั้นมันก็จะดูปลอม
ใช่ ปล่อยผม ลิลลี่ปล่อยผมด้วย
กิฟมันดูไม่ค่อยดีอะนะ
คัดค่ะ เอาใหม่เลย ไม่ได้ละ เอาใหม่ เพราะไม่พูด make it blow
ตอนนั้นเหมือนสติมันหลุดออกไปแบบจนลืมจังหวะเพลงลืมทุกอย่าง เพราะว่ามันตื่นเต้น
น้องๆ ขอสติอย่าลืม make it rain make it blow make it happen อย่าลืม
ปัญหาคือเซตนี้ต้องทำอย่างนี้ทาลิปแล้วก็พูดแบบนี้เดินไปจากประตูเสร็จต้องพูดแบบนี้คือมันมีหลายอย่างที่ต้องทำในเวลาอันน้อยนิดนะคะแล้วต้องทำให้ครบด้วย
Make it rain
Make it blend.
ปล่อยผม
เออต้องจังหวะอย่างนี้
สยายผมนิดนึงด้วย อย่าหันหลังให้กล้อง อย่าลืมเล่นกับกล้อง กล้องคือผู้ชาย อย่าลืมผู้ชาย
บีกับกันไปเจอผู้ชาย
ติชาดูแบบมีชีวิตชีวาอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่รู้ว่าเยอะเกินไปไหม
หันมา make it blow
Make it bold.
ไม่ทันแล้ว เอาใหม่ เพลงช้าไป
มันขาดไอตอนที่ make it happen เดินไม่ทัน อย่างนี้ก็ไม่ได้ทั้งเทคก็ไม่ได้เลย
ไปแก้ปากเลยค่ะ เป็น Angel Look ก่อน มา คนต่อไป 5 4 3 2 action ขอเร็วกว่านี้
ขึ้นกล้องมาก
จริง แล้วปล่อยผม make it blend
Make it blend.
ก็เราอยากทำให้เขาภูมิใจไง แต่ว่าพอเขาติมาแล้วก็โอ้ยเราทำให้เขาผิดหวังอีกแล้วอะไรเงี้ย
Make it blow พูดหรือยัง
Make it bold.
กลับไปเลยทำไม่ได้เลย
Make it happen.
ผิด ยากชิบเป่ง ยากจัง จุกุไม่ทัน นั่นแหละยังฟังบีทเพลงไม่ตรงล็อก ยังไม่ได้สักเทคนะเด็กๆ สู้เขาสู้เขาอย่ายอมแพ้ โอเคพร้อม5กล้องไม่พร้อม อ้าวงั้นผิดที่เราไหมอยู่เวลาเลยอย่างเงี้ย ไม่ได้ผิดที่เราเด็กพร้อมแล้ว หยุดเวลาเลยค่ะขอร้อง
หยุดเวลาครับ
อันนี้ต้องหยุดค่ะมันไม่ได้เกี่ยวที่เราแล้ว
ครับผม
คือความผิดไม่ใช่ที่เรากล้องเสีย5 นาทีแรกถ้าบอกว่าเราไม่ได้ดูและใช้ไม่ได้เลย แปลตรงไหนอะ
โอ้แต่ของบีนี่ เขาได้เวลาอีกชั่วโมงครึ่งที่เราเบรกกองไปเนื่องจากมีปัญหาทางเทคนิคเขามีเวลาคิดเยอะมากค่ะเด็กเขากลับมาเนี่ย โอ้เด็กเขาแบบเป็นคนละเรื่องเลยซึ่งก็ไม่ได้ว่าอะไรค่ะอันนี้เป็น ดวงได้เปรียบของเขา
เดี๋ยวเริ่มถ่ายต่อนะคะ5 4 3 2
เหลือเวลาอีก15 นาทีนะครับ
Action Happy น่ารักมาก
Make it rain ดูจากพี่บีที่พี่บีสอนรู้สึกว่าทำได้ดีขึ้นมาก
หันมาเล่นกับกล้องหันมาเล่นกับกล้อง
สวย
ลิลลี่เขาก็น่ารักของเขาอยู่แล้วแล้วเขาเป็นเด็กอายุ13ที่สามารถ acting ให้เกินวัยเขาได้
สวยแล้ว Make it blow
Make it blow
เออ strong มากเมื่อกี้สวยเชียว
Make it happen
อ่าฮะ
นี่ นะ
สาว
ได้แล้ว
ได้แล้วเมื่อกี้ เจ๋งไหมล่ะเด็ก13สอนได้ขนาดนี้ภายในเวลาไม่กี่เดือนอ่ะคิดดูแล้วกันมาถึงขนาดนี้ happy มีความสุขนึกถึงแฟนไว้ <laughs> ดูฉันดูฉันเปลี่ยนเลย
เนี่ย innocent น่ะเอออย่างเงี้ย
พอแล้วสวย happy มีความสุข
ทุกรูปก็มีความลนอะถ้าเปรียบเทียบเนี่ยติช่าน่าจะดีกว่า
Inner sexy
Make it bold
อันนี้สวยอ่ะ
ต่างกับเมื่อกี้โดยสิ้นเชิงเลย
Make it happen
เยอะไปนะน้อง
ก็คงจะจริงเพราะว่าหนูก็ทำให้เยอะไว้ก่อนเผื่อว่าถ้าลดลงมาอาจจะได้ลดได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
1 นาทีนะครับ
Happy <laughs> ผู้ชายมองอยู่
อันแรกๆไม่ได้เพราะไม่ทันแต่อันสุดท้ายพอดีเลยนะเวลาจะหมดเหลือ1 นาทีอะแล้วเพลงมัน55 วิเทคสุดท้ายไม่ผ่านก็คือตายอะ
โอเคหันมา ฉันจะไป จิกผู้ชายแล้ว
30 วิสุดท้ายครับ
Inner ขอเซ็กซี่ โอ้สวยโอเคใช้ได้เลยเลิศ
ดีเหมือนดูฝากความหวังไว้ที่ติชามาก
Make it bold
จิกกล้องดี
ใช่
เหมือนรู้มุมกล้องตัวเอง
หันมาเลย
Make it happen
หมดเวลาครับ
พอดี
โอเค
โอ้โห พอดีเลย
ทิ้งท้ายดีมาก
พอดีเลย
วันนี้ติชาเลิศสุดค่ะ ฝากบอกพี่เกดนะคะเลิศมากเลยค่ะติชา
ใช่สิ มันอยู่ที่คนสอน
mentor เจ๋งไง mentor เจ๋ง
เมื่อวาน master class เกดสอนค่ะ